เจ้ามัวไปหลงระเริงอยู่ที่ไหนกันเจ้าบ้า โรงเรียนจะเปิดภาคเรียนใหม่แล้วนะทำไมยังไม่กลับมาอีกทำไมเจ้ายังไม่มาอีกนะกลับมาเร็วๆสิข้าอยากเจอหน้าเจ้าจะแย่อยู่แล้ว กลับมาเร็วๆสิข้ารอเจอเจ้าอยู่นะทุกคนรอเจ้าอยู่นะเรากำลังจะมีสอบในไม่ช้านี้ถ้าเจ้ามารายงานตัวช้าเจ้าอาจจะโดนไล่ออกได้นะ ไหนเจ้าเด็กนั่นบอกข้าว่าจะไปหาวงแหวนกับพวกที่สาขา Spirit Weapon ไงแล้วไปอยู่ไหนกันล่ะฟานอบีก็บอกว่าเขาไปกับกลุ่มบูหานนี่เขาโกหกเราสองคนเลยหรืออาจารย์จูเองก็ไม่รู้ว่าเจ้าไปไหน ทางยากับเปยเปยเองก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอกเรานะหรือว่าจะเข้าป่าไปด้วยตัวเอง หรือว่าเขาจะไปหาวงแหวนด้วยตัวเองกันนะทุกคนเป็นห่วงเจ้าน่ะ ทำไมเจ้าถึงโกหกพวกเราเจ้ามีเหตุผลบางอย่างหรือไงนี่มันเลยเส้นตายการรายงานตัวมาแล้วนะเจ้ายังไม่กลับมาเลยเร็วๆเข้าข้ารอเจ้าอยู่นะ เจ้าอยู่ที่ไหนกันนะหวีห้าวฟุบ ยังไงข้าก็โกรธเจ้าไม่ลงอยู่ดี กลับมาอย่างปลอดภัยนะอวีห้าว เร็วๆเข้านะ เว้อเว้อแย่แล้วแย่แล้วอุตส่าห์รีบแล้วยังไม่ทันอีกเหรอเนี่ยต้องรีบไปรายงานตัวแล้วไม่งั้นแย่แน่อะเด้หวังตงกลับมาแล้วเหรอหมดเวลารายงานตัวไปแล้วหรือยังแย่แน่แย่แน่ข้าต้องไปหาอาจารย์จู ต้องหาข้อแก้ตัวแล้วสิตึกตึกตึกข้าไปหาอาจารย์จูก่อนนะ เจ้าบ้าอวีห้าวเอ๊ะ ไอเตี้ยเว้อ ในสุดก็กลับมาแล้วเหรอ รู้จักกลับมาด้วยหรือไงฮะคนบ้าปึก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 โอ๊ยโอ๊ยข้าโมโหมากข้าอยากกระทืบเจ้ามากรู้ไหมเจ้าบ้ารู้บ้างหรือเปล่าว่าทุกคนห่วงเจ้าแค่ไหนน่ะตึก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  หวังตงทำไมแค่จะไปหาวงแหวนถึงต้องโกหกทุกคนด้วยนึกว่าโดนอสูรกินไปแล้วซะอีก เอ๊ะหรือว่าอาจารย์จะรู้เรื่องแล้วพวกเขาเพิ่งรู้เรื่องเมื่อวานนี้เองแล้วถึงไปตามหาเจ้าหวังตงรู้ก่อนได้ไหมหรือเจ้าชอบนั่งทับข้าล่ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยใครจะไปชอบนั่งทับเจ้ากัน หวังตงคิดถึงข้าขนาดนี้เลยหรอเป็นพี่ชายที่ดีจริงๆ ขอโทษทีข้าไม่คิดว่าจะไปนานนะไม่งั้นคงบอกเจ้าไปแล้ว เชอะถ้าบอกเหตุผลดีๆมาไม่ได้แล้วก็ข้าไม่มีวันให้อภัยเจ้าแน่ ทำไมเจ้าร้องไห้เหมือนผู้หญิงเลยล่ะว่าไงนะอยากโดนกระทืบหรือไงเจ้าจะรีบไปหาอาจารย์จูไม่ใช่หรือไงไปเร็วๆสิเดี๋ยวนางก็โมโหพอดีเว้อรีบไปกันเถอะ เจ้าคิดว่าทำไมเขาถึงหลอกเราเขามันเชื่อใจไม่ได้จะหมาป่าเจ้าเล่ห์เอาหน้าเอาหน้าจะหาสิทธิ์ดีๆน่ะมันยากนะอย่าให้ข้าเจอเขานะข้าจะถลกเขาทั้งเป็นเลยจะทำยังไงดีล่ะข้าเข้าใจเขานะเขาคงมีเหตุผลอะไรบางอย่างขอให้เขากลับมาครบ32เถอะเขาจะได้หาเหตุผลดีๆอธิบาย กลับมาตอนนี้ก็ถูกไล่ออกอยู่ดี อย่าเพิ่งพูดเลยเขาอาจจะมีเหตุผลดีๆก็ได้เราสามารถบอกว่าเขาเป็นศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon เพื่อไม่ให้เขาโดนไล่ออกได้ ไม่นึกเลยว่าอาจารย์ทั้งสองจะห่วงข้าขนาดนี้ข้ารู้สึกแย่จริงๆข้าจะไม่บอกความจริงกับพวกเขาน่ะ ถ้าไม่อยากมีชีวิตเป็นหนูทดลองแล้วก็ทำตามคำแนะนำของข้าและอธิบายให้พวกเขาฟังซะเอ๊ะจริงด้วยจะให้เขารู้ไม่ได้เด็ดขาด บ้าเอ้ยจะกัดลิ้นตัวเองไหมเนี่ยคงทำได้แค่อาจารย์ดูอาจารย์ฟานอวีอะเอ๊ะอุ๊บ เออ ข้ากลับมาแล้วครับ ฮะ ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ หัวหวีห้าว อาจารย์จูสวยจังเลย เจ้าสองคนเข้ามาแล้วปิดประตูซะ ครับ อาหวีห้าวหาข้อแก้ตัวดีๆไม่ได้ เขาได้แต่ขอให้อาจารย์อภัยให้กับเขาที่ทำผิดไป เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าสปิริตของเขากำลังจะพังลง หากสปิริตถูกทำลาย spirit master ต้องตาย เขาไม่อยากให้อาจารย์เป็นห่วงเลยโกหกอาจารย์ไป อาจารย์ทั้งสองจึงเลิกค้างคาใจ แต่หวังตงรู้ว่าเขาโกหก เพราะทั้งสองเชื่อมกันไม่ใช้ spirit fusion เขากำลังโกหกตอนใช้ spirit fusion ข้าไม่เห็นรู้สึกเลยว่าสปิริตของเขากำลังจะพังลงเลย เอาละพอได้แล้วบอกมาสิว่าตอนนี้จะรู้สึกยังไง ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่อีกไหม ถึงแม้สปิริตจะโอเคแล้ว แต่เจ้าก็ยังกลับมาสายเกินไปอยู่ดี แถมเจ้ายังไม่ได้วงแหวนวงที่สองด้วย เราจะบอกทางโรงเรียนว่ายังไง ข้าได้วงแหวนที่สองแล้วนะครับ อะไรนะ ได้แล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหลังจากออกจากโรงเรียนไป ข้าจำได้แค่ว่ามันหนาวมาก สปิริตของข้าให้ไปทางเหนือ ข้าจำไม่ได้ว่าไปไกลแค่ไหน แต่ที่นั่นเต็มไปด้วยหิมะ ข้ารู้สึกว่าสปิริตกำลังจะพังทลายลงและหมดสติไป ข้าไม่รู้ว่าตัวเองหมดสติไปนานเท่าไหร่ ตอนนั้นข้าหนาวมากจนแทบทนไม่ไหว พอข้าฟื้นขึ้นมาสปิริตก็ฟื้นฟูกลับมาแล้ว และตรงนั้นมีซากอสูรนอนตายอยู่ข้างๆข้า เป็นแมงป่องตัวยาวกว่า1 เมตร หางของมันเหมือนกับหยก เปลือกก็ดูราวกับคริสตัล แมงป่องน้ำแข็งหรอ มันอะไรกันล่ะนั้น มันเป็นหนึ่งในอสูรที่ไร้เทียมทานทางตอนเหนือ มันมีพลังของแก่นแท้น้ำแข็ง แมงป่องน้ำแข็งหายากมาก ไม่เคยมีกล่าวในตำรามาก่อน ข้าหวีห้าวไม่ได้เห็นมากับตา คงไม่สามารถอธิบายออกมาได้แน่ ข้าไม่รู้ว่ามันตายได้ไง แต่ข้ารู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างมันไหลเข้ามาในร่างกายข้า ข้าก็เลยลองดู ย่า ฟิง เอ๊ะ สีม่วง ระดับพันปีงั้นหรือ สปิริตอีกอันนึง มันมีสัญลักษณ์บนหลังข้าด้วย เออ น่ะนี่มัน แมงป่องน้ำแข็ง ใช่แมงป่องน้ำแข็งจริงๆด้วย แต่ว่า เป็นไปได้ยังไง เดี๋ยวนะ มันแปลกๆนะครับ ถ้านี่มันแค่สปิริตอันที่สองแล้วก็ แล้ววงแหวนวงที่สองนะครับ นี่คือวงแหวนวงที่สองของข้า ฟิง สีม่วงหรือ เอ๊ะ วงแหวนระดับพันปีอีกวง นี่มันหายากมาก ร่างกายเจ้ารับไหวได้ยังไงกันนะ ข้าเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ อาจจะเพราะว่าข้าได้ spirit bone มาละมั้ง อะไรนะ spirit bone อีกอันหรือ เจ้าไปเอาสมบัติหายากมาจากไหนกัน อาจจะเป็นเรื่องก่อนที่ข้าจะได้เจอกับแมงป่องน้ำแข็งละมั้งครับ มันเป็น spirit bone พันปี แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือเจ้าฆ่าอสูรพันปีได้ยังไง อย่าบอกนะว่าเจ้าหลับอีกนะ ข้าไปเจอเข้ากับอสูรแปลกๆนะครับ ตอนนั้นข้าเห็นเสือตัวสีขาว ดูแข็งแกร่งมาก ข้าวิ่งหนีทันทีที่เห็นมัน ตอนข้าวิ่งหนีมา มันไม่ได้ตามข้ามา แค่มองข้าเท่านั้น ข้าคิดว่ามันแปลกมาก เฮ้อ เพราะเสือจริงๆต้องดุร้าย ข้าเลยลองเข้าไปใกล้ๆ มันก็ยังไม่ทำอะไรข้าอีก ข้าเลยลองใช้ spirit weapon โจมตีมันดู ปรากฏว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตา การโจมตีทะลวงผ่านมันไป หลังจากนั้นมันก็ค่อยๆเข้ามาหาข้า ข้ากลัวจนขยับไม่ได้ เสือตัวนั้นใช้พลังจิตล้มข้าลง แต่ข้ามีพลังจิตที่ดีอยู่แล้ว เลยแค่มึนหัวเท่านั้น ข้าสู้สุดชีวิต ใช้มือสองข้างบีบคอเสือตัวนั้น มันมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นตอนข้าลืมตาขึ้นมา ข้าก็รู้ตัวว่าข้าได้ฆ่าหนอนยาว1 เมตรไป หนอนตัวนั้นถูกข้าสังหาร เอ๊ะหลังจากนั้นมันก็ปล่อยวงแหวนออกมา เพราะมันหายากข้าเลยไม่ทันได้คิด ข้าจึงรีบดูดซับวงแหวนพันปีนั้นเข้าไป มันแปลกๆนะ เสือมันกลายเป็นหนอนได้ยังไงนะ ข้าก็ว่ามันแปลกเหมือนกัน แต่พอข้าลองใช้ความสามารถข้าก็เข้าใจ ข้าจะแสดงความสามารถให้ดู ดูให้ดีๆนะครับอาจารย์ ฟิงอะเอ๊ะน่าสนใจไหมล่ะ เจ้าแปลงร่างเป็นข้าหรือ เขากลายเป็น เดี๋ยวนะ แล้วร่างกายเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่านะถ้าเป็นอย่างนั้นนะนี่มัน ความสามารถนี้ใช้แบบอื่นได้ด้วยเหมือนกัน ฟิง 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 ฟุบฟุบฟุบ เอ้ย วงแหวนสีแดง วงแหวนแสนปี วงแหวนสีแดง ปล่อยแรงกดดันและจิตคุกคามอย่างมหาศาล วงแหวนแสนปี พระเจ้าช่วย มันเป็นไปได้ยังไง บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปเพราะแรงกดดัน ฟุบฟุบฟิงฟิง อาจารย์ทั้งสองเผลอตัวปล่อยวงแหวนออกมาทันที 8 วง สุดยอด หวังตงไม่ได้รับผลกระทบ เพราะว่าเคยใช้ Spirit Fusion ร่วมกันมาก่อน อาจารย์ฟานอวีเกือบถึงระดับเจ้าแห่งภูตแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะอวีห้าว เจ้า ขอโทษทีครับ ข้าน่าจะอธิบายให้ท่านฟังก่อน ไม่เคยเห็นอาจารย์กดดันแบบนี้มาก่อนเลย น่าตลกจริงๆ นี่คือพลังของวงแหวนพันปีวงใหม่ของข้านะครับ การปลอมแปลง เปลี่ยน มันคือความสามารถในการบิดเบือนมิติ เพื่อเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับ ระยะก็ไม่เกิน3 เมตร มันสามารถเปลี่ยนสีของวงแหวนได้ด้วย ข้าใช้พลังนี้เพื่อหลอกว่าวงแหวนของจักรพรรดิน้ำแข็งวงแหวนพันปี จะให้รู้ความจริงไม่ได้เด็ดขาด เราจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้ว่ามันเป็นวงแหวนแสนปี อวีห้าวโกหกเรื่องที่ล่าวงแหวนอันนี้ เพื่อปิดบังการมีอยู่ของพี่เพ้อฝัน เหตุผลที่จำเป็นต้องหาวงแหวนวงที่2ให้สปิริตไอคือ 1. เขารู้ว่ามันใช้ได้ง่าย และ 2. มันมีประโยชน์กับสายควบคุม และ 3 คือสามารถปิดบังตัวตนของวงแหวน400,000 ปีได้ ยอดเยี่ยมมากเป็นความสามารถภาพลวงตานี่เองเหมาะกับ Spirit Weapon มากเลยนะ แบบนี้นี่เอง อวีห้าวเจ้าทำพวกเราตกใจจริงๆ ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ตอนนี้เหลือแค่คำถามเดียวแล้ว ข้าขอให้เจ้าตอบข้ามา ว่าเจ้าอยากอยู่กับกลุ่มวูหาน หรือจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเจ้าคือศิษย์เอกสาขา Spirit Weapon ด้วยพลังของเจ้าในตอนนี้ การเป็นศิษย์เอกของศิษย์วูหานก็ไม่ได้ยากอีกต่อไป ข้าจะติดตามอาจารย์ข้าไปจนวันตาย ข้าขอติดตามเป็นศิษย์และรับการสั่งสอนจากท่านครับ เยี่ยมมากเอาละลุกขึ้นเถอะ ใช่ ข้าเลือกไม่ผิดคนจริงๆ อ๋อ แล้วก็ห้ามไม่มีปัญหาอะไร จากนี้ไปไม่ว่ายังไงก็ตาม เจ้าต้องใช้ภาพลวงตาเปลี่ยนสีวงแหวนให้เป็นสีขาวไว้ตลอด เพื่อปิดบังวงแหวนสีม่วงของเจ้า แม้ว่าอาจารย์คนอื่นจะสั่งก็ห้ามเด็ดขาด เจ้าจะให้เขาเป็นหมาป่าในฝูงแกะสินะ แล้วทำไมล่ะ ถ้าเกิดว่าพวกเขารู้เข้าแล้วก็อาจจะขโมยเข้าไปก็ได้ แต่หัวหน้าเคียนชนะพนันนี่นะ เจ้าคิดว่าหัวหน้าเอี้ยนจะผิดคำพูดหรือ ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะหัวหน้าเอี้ยนน่ะเป็นคนเจ้าเล่ห์เพื่อทำให้กลุ่มวูหานแข็งแกร่งไม่มีอะไรหยุดเขาได้หรอก ก็แค่ระวังไว้ก่อน หวังตง เรื่องในวันนี้เจ้าต้องเก็บเป็นความลับนะ ไม่งั้นเจ้าจะถือเป็นปรปักษ์กับสาขา Spirit Weapon เข้าใจแล้วครับ อวีห้าวที่เหลือข้าจะจัดการเอง เจ้าต้องเรียนในกลุ่มวูหานจนกว่าจะจบปี3เจ้าต้องผ่านการสอบนี้โดยไม่มีใครช่วยด้วยครับ ดีมากพวกเจ้าสองคนกลับไปได้แล้ว เดี๋ยวข้าไปส่งพวกเขาเองจะแวะไปดูการสอบด้วย ปัญหาตอนนี้คือจะดึงตัวอวีห้าวมายังไง ข้าต้องไปอธิบายเรื่องนี้กับหัวหน้าเคียน เชอะถึงเจ้าจะหลอกอาจารย์ได้ แต่เจ้าหลอกข้าไม่ได้หรอกนะ เจ้าออกไปเดินเล่นแล้วได้สปิริตอันที่สองกลับมาเนี่ยนะ ข้าฝึกกับเจ้าทุกวันแต่ไม่เห็นจะรู้สึกได้เลย แถมมีวงแหวนวงที่สองอีกด้วย เจ้าจะต้องอมความลับไว้แน่ๆคายออกมาซะอวีห้าว เอ้ยอย่ามาหลับใส่ข้าสิฟ้า ช่างมันเถอะวิ่งมาตั้งไกลแถมเจอเรื่องวุ่นๆอีก คงจะเหนื่อยละสิท่า เจ้านี่มันขี้โม้จริงๆข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก เจ้ากลายเป็นคนลึกลับไปแล้วนะ ไม่เป็นไร ทุกคนก็มีความลับของตัวเองเท่านั้นแหละนะ ข้าเองก็ไม่ต่างกัน อย่าไปหวังอะไรนักเลย แค่เขาไม่เปลี่ยนไปตอนอยู่กับข้า แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ผ้าห่มนี่ซื้อมาให้เจ้าโดยเฉพาะเลยนะ กะว่าจะให้พวกนี้สักหน่อย ถ้าทำขาดแล้วก็ข้าเอาตายแน่ จะว่าไปแล้วข้าเองก็ไปนอนดีกว่า ฟุบ รอดสักที นอนพักหน่อยดีกว่า วันถัดมาหังหยาเปยเปยและเสียวเสียวก็มาหาอวีห้าวเล่าเรื่องเมื่อคืนให้พวกเขาฟัง คราวหลังอย่าไปไหนโดยไม่บอกอีกล่ะอวีห้าวน้อย ข้าเตะเจ้าจากนิกายแน่รู้ไหมว่าข้าห่วงแทบตายน่ะ ข้าจะไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะน้องชาย พยายามผ่านการสอบเข้าล่ะ เจ้าทำข้ากลัวมากเลยนะ นึกว่าจะไม่ได้เจอเจ้าอีกซะแล้ว อรุณสวัสดิ์นะเจ้าเอี้ยน แหมมีแขก VIP มาหาแต่เช้าเลยนะ ในขณะเดียวกันห้องทำงานกลุ่มหมู่หาน หัวหน้าเคียนก็ดึงเคลื่อนไหวข้ามาเอารางวัลที่พนันคราวที่แล้วนะ เคียนโตเลือกอวีห้าวเป็นของรางวัล เอี้ยนเฉาจื้อจำได้ว่าอวีห้าวเป็นใคร เขาพยายามไม่ให้ตัวเองเสียผลประโยชน์ แต่เขาจำได้ว่าแค่อวีห้าวเป็นนักเรียนธรรมดาที่มีวงแหวน10 ปี ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธเคียนโต้ แต่มันไม่ง่ายแบบนั้น หลังจากเคียนโต้กลับไป เอี้ยนเฉาจื้อรู้สึกไม่สบายใจ มีบางอย่างผิดปกติ เคียนโต้คงไม่ได้มาเอาแค่นักเรียนธรรมดาธรรมดาแน่ เขาจึงติดต่อไปหาตูเวยหลันเพื่ออธิบายเรื่องหัวหวีห้าวว่าให้ย้ายหัวหวีห้าวไปสาขา Spirit Weapon ผมเองครับหัวหน้าเอี้ยน ใช่ครับหัวหวีห้าวรายงานตัวช้าครับ เขาสำคัญยังไงหรอครับ เขาเป็นหนึ่งในทีมที่ชนะการประลองกับหวางตงและเสี่ยวเซี่ยว สปิริตของเขาเป็นสายพลังจิตครับ ปีที่แล้วเขาอยู่ในการดูแลของกลุ่มวูหานครับ แต่มารายงานตัวสายเลยจำเป็นต้องถูกไล่ออกครับ ถ้าจำไม่ผิดเขาคือคนที่มีวงแหวน10 ปีใช่ไหม ใช่ครับ เขาเป็นสมาชิกของนิกายถังด้วย เขาเลยสามารถเข้ามาเรียนได้ ตอนเริ่มเรียนเลเวลแค่11เท่านั้นครับ ไม่แน่ใจว่าได้วงแหวนที่2มาหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ก็ต้องถูกไล่ออกเหมือนกันครับ ผู้โสเหลาสนใจเพราะเห็นว่ามีสปิริตร่างกาย แต่ผลลัพธ์คือเขาไม่ต้องการเพราะไม่ดีพอ ข้อดีอย่างเดียวคือเขาใช้ spirit fusion กับหวังตงได้ครับ แบบนี้เองสินะ ตกลงให้เขากับสาขา Spirit Weapon ไปเถอะ เจ้าเคียนเพิ่งมาทวงข้าไปเมื่อกี้นี่เอง หัวหน้าเคียนไปหาฮั่นเพื่อรับตัวเขาหรอครับ แปลกจริงๆ เขาไม่รอหลังสอบก่อนหรอครับ จะได้รู้ความสามารถของนักเรียนน่ะ เรายังไม่รู้เลยครับว่าเขาจะสอบผ่านหรือเปล่าวงแหวนแค่10 ปีเอง ให้เขาไปกับเคียนโตใช่ไหมครับ ข้าจะได้บอกเขาตอนเขามาหาข้า ตามนั้น วงแหวน10 ปีของหวีห้าวเป็นตัวช่วยใหญ่ที่ทำให้เอี้ยนเฉาจือตัดสินใจง่ายๆ แต่ใครจะไปรู้กันหรอว่าวงแหวน10 ปีวงนั้นแท้จริงแล้วคือวงแหวนล้านปี กลับมาแล้วเหรอหวีห้าวได้ข่าวว่าเมื่อคืนรีบมากเลยนี่นะ แต่เขามารายงานตัวช้านะครับ เราไว้ได้หรอครับ เราปิดเรื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน เราต้องทำทุกวิถีทางให้หวีห้าวยังคงอยู่ที่นี่ต่อไปให้ได้ ท่านว่ายังไงนะครับ อาจารย์จู เจ้าก็อยู่ฝ่ายเดียวกับเขาไม่ใช่หรือไงหวางเอี้ยน จะไม่เป็นไรหรอถ้าเขาถูกไล่ออกนะฟานอาวีตัดสินใจให้เขาเป็นศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon แล้วนะอะไรนะครับ ไม่นะครับข้าไม่มีทางปล่อยให้นักเรียนดีๆอย่างอวีห้าวย้ายไปสาขา Spirit Weapon แน่นอนครับ เราอยู่กลุ่มวูหานนะครับ อาจารย์จู เจ้าพูดถูกแล้วล่ะอาจารย์หวางว่าอวีห้าวเป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยม แต่เจ้าก็เห็นแล้วนี่ว่าคนอื่นคิดกับเขายังไง พวกเขามองไม่เห็นอนาคตในตัวอวีห้าวและไม่ให้เขาเป็นศิษย์เอกอวีห้าวพยายามอย่างหนักเพื่อให้ทุกคนได้เห็น เป็นเจ้าเจ้าจะคิดว่าอย่างไรล่ะ จริงสินะ ตอนที่เราประกาศรายชื่อของศิษย์เอกข้าเห็นความเจ็บปวดในแววตาเขาทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้นะ นี่ก็เพื่อตัวเขาเองไปสอนกันเถอะ การสอบที่จะมาถึงนี้สำคัญกับนักเรียนทุกๆคนมาก ถ้าสอบไม่ผ่านก็เตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านได้เลย การสอบจะเป็นการพัฒนากับอสูรพื้นๆ เจ้าต้องสู้กับอสูรแบบ1 ต่อ 1อะไรนะ สู้กับอสูรด้วยตัวเองงั้นเหรอ ฮะ คะแนนจะถูกคำนวณโดยผู้ตัดสินระดับสูง ถ้าเลือกตัวเลือกที่อ่อนแอเกินไปก็ถือว่าล้มเหลว ถ้าเลือกตัวที่แข็งแกร่งเกินไปก็ต้องตาย การสอบถือเป็นการวัดและการควบคุมการโจมตี ถึงแพ้ก็ไม่ได้แปลว่าจะสอบตก แบบนี้นี่เอง ข้าจะต้องผ่านการสอบให้ได้ การแสดงฝีมือในการสอบได้มากเท่าไหร่ก็ได้คะแนนมากเท่านั้น อาจารย์จู ขอโทษที่ขัดนะคะ อาจารย์หมู่มีอะไรกับห้องนี้หรือ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ข้าน่ะไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ข้าได้ยินว่ามีนักเรียนที่รายงานตัวช้าแล้วยังมาเรียนอีกนี่นะ ข้าไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะ แต่คนที่มีปัญหาน่ะอาจารย์คุมกฎต่างหาก มาหาหวีเห้าหรือ อาจารย์คุมกฎงั้นเหรอ แย่ละ ท่านคิดจะเพิกเฉยต่อกฎหรือไงอาจารย์จู ท่านคงต้องอธิบายกับอาจารย์หลี่และอาจารย์ลู่แล้วล่ะ อาจารย์จู เราได้รับรายงานมาว่าหัวหวีห้าวมารายงานตัวช้า เราจำเป็นต้องไล่เขาออกตามกฎของโรงเรียน แย่ละสิหัวหน้าหัวมีปัญหาซะแล้ว หัวหน้าหัวรีบหนีออกไปทางหน้าต่างเร็ว อวีห้าวและเราจะทำยังไงดีล่ะครับ อาจารย์จู ข้าก็ไม่อยากมีเรื่องหรอกนะ แต่ใครใช้ให้นักเรียนเจ้าไปชนะนักเรียนข้าล่ะ ใครใช้ให้เจ้าปกป้องเขากันล่ะ อาจารย์ลู่เรื่องนั้นหัวหวีห้าวเป็นศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon มีปัญหาที่สาขา Spirit Weapon จึงมารายงานช้าค่ะ ถ้าไม่เชื่อท่านไปหาสาขา Spirit Weapon ได้เลยค่ะ อะไรนะศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon งั้นเหรอเจ้าต้องโกหกแน่ๆไม่มีทางที่ปีหนึ่งจะเป็นศิษย์เอกของ Spirit Weapon ได้แน่ๆผู้หญิงคนนี้น่ารำคาญชะมัดแบบนี้นี่เอง อาจารย์หมู่จินไม่มีสอนหรอคะ เออข้าไปก็ได้หวังว่าจะไปแจ้งข่าวดีให้ข้าฟังหลังจบคาบด้วยล่ะข้าจะแจ้งให้เจ้าทราบเดี๋ยวนี้แหละ หัวหวีห้าวคือศิษย์ของข้าและเขายังเป็นศิษย์เอกของสาขา Spirit Weapon อีกด้วยหายข้องใจหรือยังฟานอวีงั้นหรือ